สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอมนะครับ
ครับผมทิมครับผม
วันนี้มากับน้องทีมนะครับ เช่นเคยนะครับก็คลิปนี้นะมีรถสวยๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับ
<laughs> ครับ
Civic
วัน
Hybrid
โอ้โห
ปี สองพันสิบสี่ไมล์
สิบสี่
ห้าหมื่นเจ็ดพัน
ห้าหมื่นเจ็ด
นะครับ
เท่านั้นเอง
รถมือเดียวนะครับ ประวัติเข้าเช็คศูนย์เนี่ยครบทุกระยะเลยทุก
ครับ ตลอด
หก เดือน
ครับ
นะครับ ดูแลรักษาดีมาก ภายในเป็นเบาะหนังแล้ว push start นะครับ
ครับกล้องหลังมีให้ด้วย
หน้าจอ มีกล้องหลังด้วยนะครับคันนี้ราคาเท่าไหร่น้องทีมคันนี้
ครับ ราคานะครับผมอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับผม
มีเครดิตจัดได้เต็มเหมือนเช่นเคยนะฮะดอกเบี้ยก็
อ่า
สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
ครับ
ก็เป็นรถที่ศูนย์ฮอนด้าขายเองนะ ใครหาเอฟ
ใช่
บี อยู่ก็ตามมาชมคลิปนี้ได้เลยครับ
มานี่ได้เลย ครับผม แล้วเดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันกันเลยนะครับกับ Civic หนึ่งจุดห้า Hybrid คันนี้ อย่างแรกเลยนะที่ทีมจะ present ยางนะครับที่เขาให้มาปียี่สิบสองนะครับ รอยนี้ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับนี่ขนาดรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะพี่โอม
ดูใช้รักษามากคันนี้
อ่า เนี่ย
กระจังหน้า
นี่ยังกริปอยู่
ไฟหน้านะครับ ก็
ครับ
ไฮบริดนะน้องทีม
โอ้โห
สีฟ้านะครับสัญลักษณ์เด่นๆเลย
โคมไฟจะออกอมฟ้า
รถสีบรอนซ์เงินเนี่ยบอกเลยว่าดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับ
ง่ายมาก
สีสวยนะคันนี้
คุณจับดูไม่ค่อยออก ใช่
เดิมๆเลยที่มาเนี่ยยังขนาดนี้นะครับ
ครับผม
พอเขาขัดเคลือบสีเสร็จเนี่ยสวยอยู่นี้แน่นอนนะครับรถสะอาดมากๆคันนี้
นี่ถ้าโอ้โหผมว่าแป๊บเดียวเองพี่โอมคันนี้ ไฮบริดก็เหมาะกับช่วงนี้พอดี จะพาเนี่ยดูที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันนะครับกับ Civic คันนี้นะ คันนี้นะครับผมก็มีถาดท้ายมาให้แล้ว ตรงรุ่นเลย Civic Hybrid นะครับผมเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงมีครบอุปกรณ์อันนี้ถุงแดงนี่อะไรนะพี่โอม
พวกไอ้อะไรนะที่ชาร์จแบตอะไรเงี้ยอุปกรณ์ฉุกเฉิน
อุปกรณ์ฉุกเฉิน อ่าอุปกรณ์ฉุกเฉินมีให้ด้วยนะ
ที่จงที่จ้ำนู้นนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับ
เดิมๆนี่โอ้โหยังเดิมๆอยู่เลย
ครบหมดเลยเนี่ย
ครับ
เดิมๆเลยฮะรถเดิมจริงๆคันนี้
อ่า
สวยมาก
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็มาสอบถามได้เลย
เข้ามาดูไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะ ดูต่อนะครับไฮบริดคันนี้เขาให้ตัวกล้องหลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
อ่า
ขับรถนะฮะไม่มีกล้องหลังบางท่านก็รู้สึกแบบไม่ขัดใจเนาะ
นี่เขา อ่าอันนี้ก็มีครบ
เซ็นเซอร์มีให้แล้วนะครับสองจุดด้วยคันนี้
สองจุด เรียบร้อยสีเดียวกับรถ
อันนี้นี่มีอะไรเรียกน้องทีม
อะไรนะครับ
ducktail ducktail
ducktail นะอ่า
ducktail มีให้เราเรียบร้อยรถสภาพดีครับคันนี้
ducktail ติดมาครบ แล้วเดี๋ยวเราจะไปชมภายในกันต่อเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับภายในนะครับจะเป็นสีเทานะสำหรับตัวไฮบริดคันนี้ แล้วก็ตัวฟังก์ชันนะครับผมอย่างแรกเลยที่เราหันมาเจอพวงมาลัยนะครับก็มี Cruise Control เข้ามาแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ เครื่องเอ่อกดรับสายเพิ่มเสียงอะไรก็มีให้ครบอยู่ในที่พวงมาลัยเดี๋ยวทีมจะ plan อะไรไว้ให้ใส่ไว้ให้ด้วยครับข้อมูลนะครับตัวนี้ก็มีช่องใส่ ซี ดี นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์อะไรได้หมดเลยนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ จ็ดพันหกร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับตัวไฮบริด อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ อย่างคันนี้ก็จะมีเฉลี่ยมาให้อยู่นะครับ อยู่ประมาณ สิบสอง โลลิตรถ้าวิ่งในเมืองนะ ก็ประหยัดน้ำมันพอสมควรนะครับสำหรับรถปี สิบสี่ เนาะ ก็สำหรับท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวทีมจะพาไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับครับ แล้วก็มาในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ผมสำหรับคันนี้นะ ก็บอกเลยนะครับ รถทุกคันที่เรานำเข้ามานะครับ ผม การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับ ทุกอย่างยังเดิมๆนะครับ ลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเข้ามาได้เลย นะครับผม นี่ก็เดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ ถ้าล้างทำความสะอาดนี่เนี้ยกว่านี้ ซูมเม็ดอาร์คให้ดูกันเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงาน แล้วเดี๋ยวทีมจะช่วงต่อไปก่อนจะสรุปราคารถเลยนะฮะ เดี๋ยวไปให้ดูการเข้า service ของคันนี้กันก่อนเลยครับ ในส่วนนี้นะเดี๋ยวพี่โอมจะโชว์นะครับกับการ service นะครับของคันนี้นะ เข้าแทบทุกแทบระยะเลยทุกหกเดือนเลยใช่ไหมพี่โอม
ใช่
คันนี้เนาะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่การันตีได้เลยนะว่าลูกค้าคนเดิมนี่เขาดูแลรถไว้อย่างดีเลยนะพี่โอม
อันนี้เข้ามาล่าสุดนะครับ ล่าสุดเลยก็คือวันที่
นี่
สิบ เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสองนะครับ
ที่สอง
ตอนไมล์ห้าหมื่นหกพัน
อ่า
ห้าสิบสอง เพิ่งวิ่งมาแค่พันโลเอง
ตอนนี้ไม่ ไม่ไม่ห้าหมื่นเจ็ดเออ
อันนี้เดือนอะไรเดือนเจ็ด
โอเค
วิ่งน้อยมากนะครับคันนี้รถสวยมาก
นี่เคลียร์แล้ว ครับแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปเรื่องตัวรถและราคารถกันเลยครับ
ครับ ก็หลังจากชมรถนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ Civic Hybrid คันนี้นะครับ ก็เข้ามาชมรถได้ที่โชว์รูมสมิธฮอนด้านะ สาขาพัฒนาการนะครับของเราเป็นโชว์รูมฮอนด้าขายเองนะครับ
ครับ
ให้น้องทีมบอกรายละเอียดรุ่นนะฮะแล้วก็ราคาอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้ครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมจะเป็น Civic นะครับ หนึ่งจุดห้า Hybrid นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบสี่ มาพร้อมด้วยเลขไมล์นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเมตรนะครับ ราคาพี่โอม สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดี
ได้รถเจ้าของมือเดียวประวัติเช็คศูนย์ตามระยะ
โอ้ ครับ
book service สมุดคู่มือกุญแจสำรอง
มีครบครบหมด
ครบเลยคันนี้นะครับ หายากมากๆนะครับที่ลูกค้าท่านเดิมนะ
อ่า
ดูแลรักษาดีขนาดนี้นะ
ครับ
แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับ
ใช่ถูกต้องเลย
อ่ะฝากช่องทางติดต่อน้องทีมด้วยนะฮะมา
ครับผม สำหรับติดต่อที่ตามทีมนะครับที่เพจ
ช่วยรีวิววันนี้
Honda Used Car Pattanakarn นะครับ เดี๋ยวทีมจะขึ้นตัวเพจทีมไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เบอร์ติดต่ออะไรฮะน้องทีม
เบอร์ติดต่อของทีมนะครับ ผมจะเป็น ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า หนึ่ง หก ห้า หก หนึ่ง ครับ
ครับไง
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็เดี๋ยวทีมก็ใส่ไปให้ด้วยไม่เป็นไร
อ่าฮะ เข้ามาไงก็ติดต่อนะฮะเราสองคนหรือว่าน้องทีมได้เลยนะครับโชว์รูมเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับเป็นส่วนราชการลูกค้ามั่นใจเรื่อง
ครับผม ใช่
สภาพรถได้เลยนะคุณภาพรถได้เลยรถสภาพดีทุกคันแน่นอนนะครับมั่นใจได้เลยครับ
ครับ ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมกับพี่โอมต้องขอลาไปก่อน นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่กดไลค์กดติดตามกับทางพี่โอม แล้วก็ฝากน้องทิมด้วยนะครับ
ฝากกด subscribe นะฮะเพจของน้องทีมด้วยนะเดี๋ยวน้องทีมก็ขึ้นไว้ให้นะครับ
<laughs> ครับ ได้เลยครับ
สำหรับวันนี้ขอจบการแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ